ตอนนี้นะครับเราก็จะแกงบวชนะครับ กระเทียมนะฮะ นี่เรากำลังต้มน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแกะสลักกระเทียมนะฮะเป็นดอกไม้ แล้วก็ให้แอร์เป็นคนบวชนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมเขาเรียกกระเทียมโทนเนาะแกะสลักเสร็จแล้วก็จะมาบวชในนี้นะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะเอากระเทียม
มาต้ม
เอามาต้มนะครับ ใส่ไปในหม้อเพื่อบวชนะครับ นี่อ่ะนะ นี่เรียบร้อยนี่ กำลังเดือดผุดๆๆเลย
ต้มน้ำ
อ๋อต้มน้ำ
ต้มน้ำ
ใส่ไป
ต้มน้ำกับใบต้มน้ำใบเตย
ต้มน้ำใบเตยแล้วก็
เรียกว่าฆ่ากลิ่นของกระเทียมให้หมดก่อนแล้วเราก็จะเอามาบวช
แล้วเราต้องต้มกี่นาที
ประมาณ 2-3 นาทีก็พอแล้ว
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากการ บวชกระเทียมแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร อ่ะพอกระเทียมเริ่มสุกแล้ว
เนี่ยจะกลายเป็นสีขาวเหมือนมะลิอย่างนี้จากสีเหลืองๆนะ
โอ้ยเริ่มบวชมะลิใช่ไหม
นี่ คราวนี้จะกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยใช้ได้
เป็นการบวชนะฮะบวชเขาเรียกบวชกระเทียมให้เป็นมะลินะครับแล้วก็เราก็ใช้ กะทินะครับเราไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับเพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา นะครับแล้วก็บวชเข้าไปใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็เกลือ นะครับอันนี้คือบอกว่าเป็นสูตรโบราณจริงๆเป็นสูตรในรั้วในวังนะครับใครได้กินก็จะเป็น ประสบการณ์ครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับที่ได้กินของโบราณโบราณนะครับที่มันสูญหายไป จากเมนูของหลายๆคนนะครับนะเดี๋ยวมาดูว่าต่อไปจะทำอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำนี้ต่อนะครับเอาน้ำกะทิหัวกะทิสดๆนะฮะข้นๆนี่นะเตรียมที่จะเรียกว่าบวชดอกมะลิที่ทำจากกระเทียมนะครับอ่ะแล้วเราก็จะทำไงต่อ
เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลทราย
แล้วคน
อันนี้นะ จะออกโทนเหลืองอย่างเงี้ย นี่เหรอ
อร่อย